สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับมาฮะวันนี้นะฮะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้กนกข้างนะครับรุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่ารวยหมื่นล้านนะครับวันนี้ไปตามเก็บมาได้อีกหนึ่งองค์นะครับโอ้โหบอกเลยว่านะฮะบอกว่าอยากให้พี่น้องนะฮะได้เก็บสะสมนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนจะปีใหม่นี้ครับกับรวยหมื่นล้านนะครับวันนี้ก็จะมีแบ่งเปิดมาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมนะครับประมาณยี่สิบรุ่นนะครับถึงยี่สิบห้ารุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดรับชมพร้อมๆกันแกะซีลใหม่พร้อมๆกันครับนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับเปิด แกะซีลยกลังก่อนเลยนะครับในอันดับแรกนะครับ เพื่อไม่ให้ช้านะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะเลยนะครับปาดเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันทั้งหมดนะฮะวันนี้เราจะมาเปิดกันให้ทั้งหมดเลยนะครับสักยี่สิบห้า ยี่สิบรายการนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันพี่ชายนะครับรับรองว่าสวยถูกใจกันแน่นะครับ นะฮะ สักยี่สิบองค์นะพี่ชายนะสักยี่สิบองค์นะครับ นะครับเดี๋ยวผมก้มนี่กันแป๊บนะครับ นะครับ รับรองว่าถูกใจพี่น้องแน่นอนนะครับสำหรับนี้ก็นะครับ ลองเลือกที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจนะครับ นะฮะ นี่ นี่นะนี่ครับผมเปิดให้นะนี่เลยนะฮะจกให้ข้างล่างจกข้างข้างบนนะครับเดี๋ยวมาชมกันพี่นะว่ามีรายการอะไรเด็ดๆกันบ้างวันนี้ก็มาเปิดให้พี่น้องทั้งหมดนะฮะยี่สิบรายการนะครับลองเลือกดูนะว่าชอบถูกใจรายการไหนกันบ้างนะครับ นะครับแต่ผมขออนุญาตมาฉากแดงก่อนนะฮะ นี่ฮะมาฮะ เดี๋ยวเรารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ยันยันนะครับรวยหมื่นล้านนะครับ นี่ฮะใบรายการอยู่นี่นะครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหนะ นี่ฮะ สวยๆกันเลยพี่นะสวยๆกันเลยเรามารับชมกันพร้อมกันเลยพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ อ่าทับใบรายการแป๊บนะครับโอเคนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ มาฮะ เปิดออกมาเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับ ปราบรายการนี้เปิดออกมา รายการนี้เปิดออกมาครับพี่ โอ้โห องค์นี้สวยจัดนะครับ เดี๋ยวผมดูใบรายการให้นะครับพี่นะฮะ นะครับ รายการแรกครับ เปิดออกมาเป็นรายการที่ห้าสิบหกครับ โอ้โห ถึงว่า รายการนี้สวยจังพี่ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบง เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับ รายการนี้นะฮะ เนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับ รุ่นนี้นะครับน่าจะร้อนแรงตามรุ่นจินดามณีแน่นอนนะครับ นี่ดูยันนะฮะ รายการนี้นะครับ เนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับ น้องขอที่ ห้าเอ หกร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับ น้องขอที่หกร้อยบาทแล้วกันครับ นี่ฮะ เนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ นะฮะ ต่อมาฮะ รายการที่สองครับ นะฮะ ดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำนะฮะ พี่ๆน่าจะทราบกันอยู่นะครับ นี่ นะครับ ต่อมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากาก ทองเหลืองครับ นี่ฮะ โอ้โห เนื้อชั้นหมากนะครับ กระหนกคล่างนะครับ เลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้านะครับ เลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้าพี่เหรียญสวยๆหนาๆเลยนะครับ เป็นเหรียญสวยๆหนาๆเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นะ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ ถ้าใครอยากลุ้นได้นะครับ ลุ้นได้นะครับ ลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ ลุ้นละสามร้อยบาทสี่ลุ้นพันนะครับ นี่พิเศษให้นะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่น้องเพียงแค่ นะครับ เพียงแค่ อ่า สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับ นะฮะ ท่าตะแบงของที่หกร้อยบาทนะครับ ท่าตะแบง รายการที่สามเปิดออกมาพี่ โอ้โห รายการนี้สียังโหดพี่ ตะกรุดอย่างใหญ่นี่ครับ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดทองทิพย์สามดอกครับ โอ้โห รายการนี้ยังโหด เลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดศูนย์นี่ฮะ รายการนี้ยังโหดพี่ เลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดศูนย์นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห พี่เอ้ย รายการนี้นะฮะ สุดจัดเลยครับ สุดจัด รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ นี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ อุ้ยสวยเลยนะฮะ ถือว่าสวยอีกหนึ่งรุ่นสวยเลยพี่ ต่อมาฮะ รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ โอ้โห เปิดออกมาเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงครับพี่ อุ้ย รายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับ เนื้อดินเผาท่าสะแบงนี่รายการที่สี่นะฮะ นี่ฮะ หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะฮะเปิดออกมาพี่โอ้โห องค์นี้นะฮะเนื้อผงธูปนะครับ เนื้อผงธูปเก้าวัดนะฮะ โอ้โหปิดแผ่นเงินแท้ นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ครับ ใช่ไหมพี่ โอ้ตะกรุดซองแดงสามดอกโอ้โห เลขของเบอร์สองเจ็ดแปดนะครับโอ้โหรายการนี้รายการบนเลยพี่อุ้ยโทษครับ ขอโทษครับพี่ นี่ครับ นี่ฮะ ลืมเอา ที่วางทับกล้องนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะ ยังสวยเลยพี่นะรายการนี้รายการบนเลยพี่เนื้อผงธูปเก้าวัดนี่ครับ นี่ฮะเนื้อผงธูปเก้าวัดนะครับขอเปิดพิเศษหน่อยพี่นะครับ รายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ แต่วันนี้ผมเปิดให้สี่ร้อยห้าสิบครับนะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้านะครับต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมาพี่โอ้โห องค์นี้ฮะ รายการนี้เนื้อว่านไพลดำครับ นี่ฮะ เนื้อว่านไพลดำนี่ครับ โอ้โห ลุ้นติดจีวรเก้าองค์ครับนี่พี่ เนื้อไพลดำนะครับหรือเนื้อใบลานนี่เองพี่ นะครับลุ้นติดจีวรหลวงปู่เก้าองค์ นะฮะโอ้โห เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับนะรายการนี้มีแค่เก้าองค์ในโลกนะครับ รายการนี้มีแค่เก้าองค์ในโลกนะครับองค์นี้นะฮะ นะฮะองค์นี้น้องขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่หกนะครับมีแค่เก้าองค์ในโลกนะครับ เอาละนะฮะผมขอที่ หนึ่งพัน พี่นะครับ นะฮะ หนึ่งพัน พร้อมมีของแถมให้อีกหนึ่งองค์อ่ะผมบอกแค่นี้ นะครับ มีแค่เก้าองค์ในโลกพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการนี้ เปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อ ผงขาวงาช้างตะกรุดเงินแท้สองดอก นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะสวยๆเลยพี่ เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดศูนย์ครับนะรายการนี้เงินแท้สองดอกผมขอสี่ร้อยบาท รายการที่เจ็ดผมขอสี่ร้อยบาทพี่โอ้โหรุ่นนี้ สุดจริง รุ่นนี้สวยจริงๆครับนะผมบอกเลยว่ามาแน่นี่ครับต่อมารายการที่แปดครับโอ้โหมาต่อเนื่องนะ รายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งสามสามพี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยพี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับโอ้โห เลขคนเบอร์หนึ่งหกหกครับ เนื้อผงธูปปัดเงินนะฮะ เนื้อผงธูปปัดเงินครับเนี่ยฮะ โอ้โห สวยๆครับสวยๆครับรายการนี้นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้ นี่ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองครับ นี่ฮะเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองพี่สวยๆเลขคนเบอร์สองหนึ่งหนึ่งฮะ เลขคนเบอร์สองหนึ่งหนึ่งพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับ สวยมากนะครับสวยมากโอ้โห ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับ โอ้โหรุ่นนี้นะ ผมยอมใจเลยฮะรุ่นนี้ นี่ฮะถือว่าสวยครับนะ รายการนี้มากันต่อเนื่องพี่รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่เนื้อผงขาวงาช้างตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขคนเบอร์สองเจ็ดสองครับนี่ฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ครับพี่ เนื้อผงธูปนะฮะเก้าวัดนุดทองทิพย์สามดอกครับรายการนี้รายการบนๆเลยพี่รายการที่หกเลยฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสามสี่นะองค์ที่สิบสองนะครับ นี่ฮะองค์ที่สิบสองนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้สองดอกฮะ เนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดเก้าครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทครับเนื้อชั้นหมากนี่ครับโอ้โห เดือดเดือดนะฮะเดือดเดือดนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาเนี่ยฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีคุกแร่เหล็กไหลครับนี่ฮะโอ้โหผงจินดามณีมาแล้วพี่คุกแร่เหล็กไหลครับเลขคุณเบอร์สามสิบหกฮะหลังคมๆโอ้โหสวยๆอย่างนี้พี่นะครับแร่เหล็กน้ำพีเอาไปพี่องค์นี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับ นี่ฮะ โอ้โหเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะแต่ละองค์นะนี่นะบอกเลยว่าสุดจัดเลยครับพี่นะฮะ มาฮะองค์ที่สิบห้าเปิดออกมาครับรายการนี้ รายการนี้เปิดออกมาตะกรุดทองทิพย์สองดอกฮะ เนี่ยโอ้โห รายการนี้เลข code number นะครับสามศูนย์สามนะครับสามศูนย์สามพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่ เท่าไหร่ดีนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อยห้าสิบพอพี่นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อไผ่ดำหรือเนื้อใบลานนี่เองฮะรายการนี้คุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์นะครับรายการนี้แบ่งปันนะฮะที่สามร้อย นะห้าสิบบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าศูนย์นะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้ รายการ rare item อีกแล้วฮะ ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเลขคนเบอร์สองเก้าแปดครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับโอ้โหทุ่มท่วมนะครับแต่ละองค์นะครับทุ่มท่วมนะอยู่นี้นะครับสวยทุกองค์นะฮะถูกใจทุกใจนะฮะรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดเงินครับ รายการนี้เอาไปบูชากันพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ห้าครับนะสามร้อยบาทนะครับสวยๆเลยพี่รายการที่สิบ แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะครับขออนุญาตเปิดออกมาครับปั้มโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อ สว่านสบู่เลือดนะครับตะกรุดทองแดงสองดอกครับรายการนี้ได้คนเบอร์หนึ่งเก้าหกเอาไปสามร้อยบาทนะครับเอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบเปิดออกมาครับ รายการยี่สิบเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อแร่ เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะกุดเงินหนึ่งดอกครับรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งแปดห้ารายการนี้ขอไปพิเศษให้นะครับน้องขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับนะได้สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเปิดขึ้นมาครับพี่ชายครับเปิดออกมาครับรายการนี้เป็น นะพอคอยดูเนื้อให้พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะไอเนื้อผงขมิ้นเกสรนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขคนเบอร์สิบสองครับโอ้โหสองหลักรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทเพียงตะกรุดเงินแท้นะครับนะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นรายการที่ เนื้อชั้นหมากฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกปิดแผ่นทองครับนี่ฮะใครที่บูชารุ่นจินดามณีไปต้องเอาไปคู่กันนะ ต้องเอาไปคู่กันเลยนะฮะพี่จำได้กันไหมนะครับเลขค้นเบอร์สี่สิบแปดครับพี่เอาไปคู่กันเลยครับวันนี้นะฮะแบ่งปันเนื้อจินดามณีนะครับนะอ่าเหมือนรุ่นจินดามณีเลยครับในรุ่นพันกว่านะครับวันนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันองค์นี้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อตะกรุดทองคำฝังและอ่าเป็นตะกรุดทองคำหนึ่งดอกแล้วก็ปิดแผ่นทองครับเหมือนรายการตุ้นจินดามณีเลยครับรายการนี้นะครับรายการยี่สิบสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับนะโอ้โหมาแต่วันนะครับมาแล้วฮะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสามครับ โอ้โหเดือดเดือดครับ รายการยี่สิบสามเปิดออกมาพี่โอ้โหองค์นี้อะไรพี่เนื้อชั้นหมากคุกจีวรปิดแผ่นทองแท้ครับ โอ้โห จีวรแน่นๆ เห็นแล้วใจละลาย โอ้โห เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งเก้าห้าครับ โอ้โหองค์นี้เดือดจริง องค์นี้เดือดจริงครับรายการยี่สิบสามพี่รายการนี้นะผมขอห้าร้อยบาทแล้วกันรายการนี้น้องขอห้าร้อยบาทแล้วกันพี่เดือดเดือดอย่างนี้เลยนะฮะสวยมากนะครับสวยมากต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับรองสุดท้ายนะพี่นะวันนี้เปิด วี โอ อาร์ อ่ารอบไปยี่สิบห้าองค์นะครับน่าจะได้สี่รอบนะฮะสามสี่รอบนะครับมาฮะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้นะฮะเปิดออกมาครับโอ้โหจวดจัดรายการนี้เปิดมาจวดจัดพี่เลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่เนื้อก้นคกหน้ากากมันก็ลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามศูนย์ครับโอ้โห ท่วมจัดนะท่วมจัดรายการนี้เปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่น้องขอที่หกร้อยบาทนะครับน้องขอที่หกร้อยบาทพี่รายการเนื้อก้นคกลงยาจีวรนะครับจัดสร้างน้อยมากๆครับจัดสร้างน้อยมากๆครับลังละหนึ่งองค์เท่านั้นโอ้โหนะทวมทวงกันไปพี่นะทวมทวงกันไปนะครับสำหรับรายการนี้ นี่ฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบห้า นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ เปิดขึ้นมาครับ รายการยี่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นรายการเนื้อก้นคกฝังกำไลทองคู่ครับโอ้โห เนี่ยฝังกำไลทองคู่เนื้อทูโทนด้วยแล้วรายการนี้ได้คนเบอร์หนึ่งสองหกครับรายการนี้พี่โอ้โหโคตรสวยเลยพี่รายการนี้นะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่ยี่สิบห้าครับโอ้โหเด็ดเด็ดเดือดเลยครับนะรายการยี่สิบห้านะครับวันนี้ก็แบ่งปันนะฮะยี่สิบห้ารายการชอบใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยครับนะกับพระผงพระปิดตาจินดามณีมนรุ่นรวยหมื่นล้านครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับ